ผู้ชมดูตัวนี้ คุณหนึ่งเดินไปทางไหนนะครับเขาเดินตามตลอดเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้นะครับ เราจะได้คุณภาพจากงานวิดีโอของเรามากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่ ขาตั้งมือถือที่มีระบบ เอ ไอ นะครับเขาจะติดตามใบหน้าเรานะครับ หมุนแพนตามเราได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะครับ ตามเราจนกว่าเราจะบอกว่าพอแล้วพอนะครับคำว่าพอแล้วพอคือยกมือขึ้นท่านผู้ชมดู ปุ๊บมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับทีนี้เขาไม่ตามเราแล้วครับท่านผู้ชมดูนะ ไม่ตามเราแล้วฮะ จนกว่าเราจะบอกเขาให้เขาตามนะครับ วิธีการบอกให้เขาตามก็คือโอเคนะครับ สัญลักษณ์มืออย่างนี้ อ่าเขาก็จะตามเราอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ เป็นไงบ้างครับ นี่คือผู้ช่วยอัจฉริยะนะครับที่ ทุกคนต้องมีครับ ใครเป็นสายทำ content creator นะครับ สายไลฟ์สดนะครับ หรือสายรีวิวอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราอยู่คนเดียวครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ดีที่สุดครับ ดังนั้นใครมองหาขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่นะครับ จัดไปที่ตะกร้าสีเหลืองตัวนี้นะครับ ในตะกร้าเนี่ยมันมีสองตัวเลือกครับ มีตัวเลือกที่หนึ่งไม่มีไฟ กับตัวเลือกที่สองครับ มีไฟ อ่า เดี๋ยวคนหนึ่งไปเอาไฟมาให้ดูท่านผู้ชมครับหนึ่ง อ่า ตัวนี้ครับ ท่านผู้ชมดูนี่ มันจะเป็นไฟแบบนี้ครับสองดวงนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดตามที่ท่านผู้ชมชอบหรือต้องการได้เลยนะครับ ใครมองไม่เห็นตะกร้า อยากรู้ราคากดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ คุณหนึ่งจะแนบลิงก์พิกัดร้านค้า ที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำให้ครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งกล้อง เอ ไอ ที่ตอบโจทย์มากๆครับ สะดวกสบายครับ ต่างกับสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นตัวมอเตอร์ที่ใหญ่ๆหนักๆครับ เป็นท่อนๆนะครับ เราต้องมาต่อกับตัวขาตั้งกล้องอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้มีในตัวให้เสร็จสรรพเลยท่านผู้ชมดูดิ เพียงแค่ท่านผู้ชมเอาไปชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะ แล้วเราก็เอามาเปิดใช้งานแบบนี้ได้เลยครับ สบายๆเลย เหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะมาช่วยเราถ่ายให้ครับ จัดไปครับ คุณหนึ่งคัดไปเรียบร้อยแล้วครับ